สวัสดีค่ะ กลับมาจาก ไปทำโรงทานส้มตำนะคะ ก็มาเกี่ยวหญ้าให้สองแม่ลูกก่อนนะสักแบกนะคะ พอได้กินเนาะ สักแบกนึง เพราะว่ามัดไว้นะ มันก็ไม่ค่อยมีหญ้าสักเท่าไหร่ มาใส่รถสีชมพูนะคะ ยาตรงนี้เขียวดี ทำอะไร หญ้าอะไรเขียวๆ โอ้ หญ้านี่งามแท้ โอ้ หญ้านี่มันกินดี เดี๋ยวมันต้องเอากิ่งมาใส่นะ มันสั้น มันสั้น หญ้าสั้นๆ สั้นๆ นี่หอมดี หญ้าสวยขนาดเลย พอได้กิน พอได้อุ่นท้อง เดี๋ยวตอนเย็นเพื่อนๆก็มาช่วยกันเกี่ยว ข้าวก็เหลืองแล้ว FC เอ้ย ไป คอยดูนะบุญเหลือบุญรอดเห็นจะว่าอย่างไร บุญเหลือบุญรอด มาแล้ว มากินหญ้าเร็ว มานี่เร็ว นี่หญ้ามาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วมาเร็ว กินหญ้าเร็ว มาแล้วมาแล้ว บุญรอด หญ้ามาแล้วลูก โอ้บุญรอดไปดึงกินในรถเลย เดี๋ยว แม่เอาเข้าไปให้ ลบ โอ้ กินแล้วบุญรอด แม่เปลี่ยน เหยียบหญ้าสิ เออ เหยียบมันก็ไม่ได้กินสิ น้องบุญรอดเนาะ วินบุญรอดเลย มามา มาเหยียบหญ้าเหยียบหญ้า มา อย่าเหยียบหญ้าสิ บุญรอดหญ้าอ่อนบุญรอดเอ้า หญ้าอ่อนนุ่ม เจ้าเหยียบนั่นนั่นนั่น เหยียบหญ้าหมดเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ